ทางลัดสู่ผิวสวย สวยเร็ว สวยทันใจอย่างกับขึ้นทางด่วน ผิวคุณจะขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่งชุ่มชื้น คุณจะเนรมิตได้อย่างกับใช้เวทมนต์ วิธีลัดนี้จะให้ผล 3 อย่างที่ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว 1. ตัวยาหรือวิตามินจะทำงานได้เร็วมาก ดูแลผิวได้รวดเร็ว และวิ่งเข้าสู่เส้นเลือดโดยตรง 2. วิธีลัดนี้ได้ผลดีกว่าการกินวิตามินมากถึง 40% เพราะไม่ต้องผ่านการย่อยจึงได้ผลเร็ว 3. คุณจะมีผิวสวยสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนและก็รวดเร็ว อย่างกับเครื่องบินเจ็ตกันเลยทีเดียวนะครับ และวิธีลัดนี้จะเป็นการให้ยาหรือวิตามินต่างๆ เข้าทางเส้นเลือด ซึ่งเราเรียกกันว่าการดริปผิวนั่นเองนะครับ แล้วไอ้ดริปผิวเนี่ยมันต้องใช้วิตามินหรือสารอาหารอะไรบ้าง 1. วิตามิน B รวม คือมีตั้งแต่ B1 ไปจนถึง B12 กันเลยทีเดียว แล้วทำไมต้องวิตามิน B รวม เพราะว่าสำคัญกับการทำงานของร่างกายโดยตรง ทั้งเส้นประสาท สมอง หัวใจ เส้นเลือด ฮอร์โมน คอเลสเตอรอล 2. วิตามินซีสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน ต้านทานหวัด ช่วยในการสร้างคอลลาเจนทำให้คุณมีผิวสดใสเปล่งปลั่ง 3. แมกนีเซียม ช่วยในการเผาผลาญลดการอักเสบ ป้องกันไมเกรน ป้องกันตะคริว ควบคุมระดับน้ำตาล ควบคุมความดันโลหิต ช่วยในเรื่องการทำงานของกล้ามเนื้อและก็เส้นประสาท 4. แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง แล้วไอการดริปผิวเนี่ย คุณจะต้องทำอะไรบ้าง มาดูกันเลย เมื่อคุณพร้อมแล้ว เปิดประตูดังโครมก้าวเท้าเข้าไปที่คลินิกเสริมความงาม และต้องการดริปผิว คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย คุณจะได้นั่งเก้าอี้สบายๆ เหมือนกำลังดูโทรทัศน์ซีรีส์เกาหลีอยู่ที่บ้าน อ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์แบบชิลๆ แล้วคุณหมอหรือพยาบาลก็จะนำถุงวิตามินที่เหมือนกับถุงน้ำเกลือมาพร้อมกับเข็ม บางคนกลัวเข็ม เห็นเข็มแล้วจะเป็นลม อยากจะสลบลงตรงนั้น แต่ผมมั่นใจว่าคุณจะไม่สลบ เพราะที่คุณมาก็เพราะว่าอยากจะสวย อยากสวยวันสวยคืน อยากสวยเร็วทันใจ อย่างกับใช้เวทมนต์ คุณจะเลิกกลัวไปเลย คุณหมอหรือพยาบาลก็จะเจาะเข้าเส้นเลือดแถวๆข้อพับของคุณ จนคุณต้องนึกถึงเวลาให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล แบบเดียวกันเลยเหมือนกันเป๊ะอย่างกับถ่ายเอกสาร จากนั้นวิตามินในถุงก็จะหยดผ่านสายยางแล้วเข้าตรงไปสู่เส้นเลือดของคุณ ทั้งหมดที่ว่ามานี้ใช้เวลาเพียง 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณอาจจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆเหมือนอากาศกำลังแปรปรวน ไม่รู้ว่าฤดูไหนดี คุณจะกังวลว่าการทำแบบนี้มันจะปลอดภัยหรือเปล่า คุณต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ 1. การนำสารต่างๆ เข้าร่างกายมันมีความเสี่ยงทั้งนั้น 2. การดริปผิวเป็นการนำวิตามินเข้าสู่เส้นเลือดโดยตรง ความเสี่ยงก็คือ ร่างกายคุณอาจจะได้รับวิตามินมากเกินไป ถ้าคุณเป็นโรคไตหรือโรคหัวใจบางชนิด มันไม่เหมาะกับคุณแน่นอนนะครับ 3. ถ้าไม่ทำให้ถูกวิธีตามสุขอนามัย คุณอาจจะติดเชื้อได้ 4. อาจทำให้เกิดลิ่มเลือด หรือเส้นเลือดอุดตันได้ แต่กรณีนี้เกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับ ฟังดูแล้วทำไมน่ากลัวจังเลย อยากจะเป็นลมลงตรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเป็นลมมาฟังให้จบกันก่อน เพราะความจริงแล้วการดริปผิวไม่น่ากลัวอย่างที่คิด เพียงแค่คุณเลือกสถานเสริมความงามที่ได้มาตรฐาน มีความน่าเชื่อถือและก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลคุณอย่างใกล้ชิด ง่ายๆแค่นี้ก็ลดความเสี่ยงเหล่านี้ลงได้แล้ว จะสวยทั้งทีสวยวันสวยคืน สวยแบบไม่คิดชีวิต ต้องสวยอย่างปลอดภัย และต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ถ้าหากคุณมีปัญหาหน้าแก่ก่อนวัย ไม่อยากเป็นคนชราก่อนวัยอันควร ไม่อยากเป็นคนแก่ก่อนอายุ ไม่อยากหน้าเหี่ยวในวัยที่กำลังเต่งตึง คุณต้องรีบดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งจะบอกวิธีการแก้ปัญหาหน้าแก่ก่อนวัย เพราะความสวยรอนานไม่ได้